บราซิล ซี เอ็ม หุ้ย ไอ้เหี้ยกากาเฮ้ยไอ้เอก ไปไปกลับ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 แต่เชื่อไหมเทมสวยเอกรับทั้งหมดนี่แหละหมูสู้มีดของจริง
เปิดกะตี เปิดกะตี
เปิดกติพาโชคนี่ อี พี หนึ่ง กับ X Savage หน้าโง่คนเดิมคนดีคนเดิม
เดี๋ยวส่งชาบูดให้กินแม่งเลย
เอาไม่ได้อ่านครับไม่ได้อ่าน
อ่ะ
ไม่ได้อ่านเขาบอกเอาการ์ดกากมา
เอาดีๆ
เออรอการ์ดกากมาเขาบอก
ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย
เออ แต่ไม่จะไม่ต้องห่วงอ่ะมึงเชื่อกูเหอะไอ้ที่จะการ์ดกากการ์ดไอ้นี่ไม่กากถ้าเปิดได้ได้การ์ดดีมาแต่เปิดได้การ์ดได้ตัวกากก็เท่านั้นแหละ
เอา เอาร้อยสี่เขาบอกให้เอาร้อยสี่ ร้อยสี่การันตีบวกแปด
อะไรร้อยสี่อะไร
ชิบหาย
ร้อยหกอย่างล็อกอ่ะไอ้เหี้ยมันอาจจะล็อกคนอื่นไง
เขาบอกเนี่ยให้เอาเอาการันตีบวกแปดร้อยสี่
ไม่มึงไม่ต้องสนใจมันไม่ได้เปิดไอ้พวกเนี้ยไม่ได้เปิด มึงมึงเป็นคนเปิดมึงรู้เอ็กว่ามึงจะได้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
อ่ะ เอาเริ่ม
เอาล่างๆก่อนเอาล่างๆก่อนเออ
ใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนหลอกปะเนี่ย <laughs> ล็อกบวกเจ็ด
ไอ้เหี้ย
เอาไหนก่อนอ่ะ
มันไม่ล็อกบวกเจ็ดไม่มีล็อกบวกเจ็ดวันนี้มึงได้บวกแปด
ต้องเปิดไหนก่อน
เอาเอาเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดอะเอาเก้าเจ็ดเลยละ
มั่วจัด เก้าเจ็ด
เดี๋ยวรู้เออเดี๋ยวรู้เอาปะล่ะเอาปะ
เจ็ด อ่ะเปิด
เอาปะเดิมพันบ้าไอ้สัตว์คนดูกล้าเดิมพันบ้า
แล้ว มันบอกให้ล็อกบวกเจ็ดอ่ะ
มันไม่ล็อกหรอกเอกมันก็ต้องมีได้บวกแปดมึงอะแต่คนแรกได้บวกแปด
มาร์คบาตาอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาตัวดีๆก็ไม่ได้เหรอวะ
เออ
เฮ้ย
ไปไปโอ้โหไปนี่ด่าเอ็กกันเกินเอ็กดวงโคตรดีกูบอกให้ วันนี้แหละบวกแปดคนแรกไอ้เหี้ยในการ์ดเนี้ยเนี่ยดูแค่นี้ก็ได้บวกแปดมารัวๆแล้วเห็นปะ ไอ้เหี้ยเอามาการันตีบวกแปดอยู่แล้ว <laughs> ไอ้นี่นี่มัดลิดมัดลิด
อะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเปิดล่างก่อนลงมาล่างนี้ลงมาล่างนี้ ลงมาล่างอีก
หมดแล้วโอเคมีอันนี้
เออนี่แหละเออ
โอ้กูโดนหลอกไอ้เหี้ย
ไม่นะเขาเรียกว่าประเดิมประเดิมเขาเรียกเปิดหัวเอ็กมึงเคยเปิดหัวไหม เหมือนเปิดเหล้าอ่ะเปิดหัวเปิดเหล้าขวดแรกมันก็จะจ่ายแพงอยู่แล้ว ธรรมดาบราซิล เวนิซุส
มีสุดห่าเลย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนหลอกไอ้สัส
หลอกเฮียอะไรยังไม่ใช่การนั้นไอ้เฮียควายนี่มึงจะมาร้อนมึงจะโอดทำเฮียอะไรวะไอ้ชาติหมา ไอ้เฮียนี่
ชีวิต หมดยังอะ
เอาหนึ่งเลยแล้วล่างอีกล่างอีกล่างอีกนี่หมดยังล่างอีกนี่
อันไหนอะ หมดแล้ว
โอเคหมดแล้ว เอาเก้าแปดก่อนมัดริด
เนี่ย
เออ กัดกาก
เฮียเขาให้เอาการันตีบวกแปดเนี่ยเอาบวกหกถึงบวกแปดก็ได้บวกหกกันดิเนี่ย
อ่ะมึงไม่บอกกูอะกูไม่เห็นภาพมันเล็ก
โอ้
ไม่เป็นไรแต่มึงได้บวกแปดมึงจะอะไรวะเอ็ก เฮียนี่ โอ้ยเลวานโอ้โหไอสัตว์ข่วยโปแลนด์มาอย่างเท่เลยกูรู้ว่าเลวาน <laughs> หนวดเยิ้มเลย
เฟิร์ม เฟิร์มเลยเฮีย
ประตูหนวดเยิ้มเลยสัตว์ เลื่อนลงมาก่อน
อันนี้คืออะไรร้อยหก
โอ้ยกัดกากเปิดไปเลยมันไม่ได้บวก
แล้วมันให้มาทำไม โอ้โหไอ้เฮียขนาดการ์ดกาก
ลงมาลงมา
ไปไหนอะหมดแล้ว
ลงมาเอาหมดแล้วเหรอเรามันมีการ์ดน้อยยังไง
เฮียทำไมมันน้อยจังอะ
เอาเอา
ตีหลอก
เอาร้อยสิบก่อนนะไอ้ร้อยสิบที่ไม่มีบวกอ่ะเขาเรียกอยากดูเอออยากดูว่ามันเป็นภาพยังไงขอด้วย
เนี่ย
อ๋อโอเคข้างหลังเป็นพื้นเขียว
หมดตูดเพราะสูตรตี
โอ้ยอ๋อมันมีตำนานพวกยายาตุเล่ด้วยเหรอมันคืออะไรวะเนี่ยการ์ดเนี้ย
กูโดนละ กูโดนละ <laughs> กูโดนละ
ยังไม่ได้เปิดเลยไอ้เหี้ยเอ็กกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มา เฮ้ยแล้วทำไมไอ้บวกห้าแบบร้อยยี่สิบสามไปไหนหมดอ่ะหรือเปิดไปแล้ว
ไม่รู้ไอ้ร้อยไหนอะไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยที่แรกมา
หมดแล้ว
เอ้า
มึงไปที่คลังเนี่ยมึงรับมาหมดยังคลังอะ
อันไหนต่อ หมดแล้ว
เออหมดแล้วก็หมดแล้วดิ
ต่อเลย
เอา เอาร้อยอ่ะร้อยอ่ะ เอช จี อ่ะ เอ้ยเอาร้อยสองก่อนดีกว่าร้อยสองมันสามใบ
อันนี้ก่อนดีกว่ามั้งอันนี้ก่อนดีกว่ามั้ง
อันนี้ไม่มีอะไรเลยร้อยห้าสิบอ่ะมึงเปิดดิเปิดดิมันขายห้าสิบผู้เล่น
อ๋อ เอ้ยมันมีบวกห้าไม่ใช่หรอหรือเปิดไปแล้ว
เออมึงได้เขาบอกมึงได้บวกสามไปแล้วไงเอ็ก
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้เดอะบอยเลยนะ ถือว่าดวงมาแล้วนะ
อ่ะ
เลื่อนลงมาข้างล่างก่อน
<laughs> หมดแล้วเนี่ยมีร้อย
อันนี้ไอ้ร้อยสองร้อยสองสามชิ้นไม่เอาอันนี้มันบวกแปดมันกำลังตีเอานี่เออเอาร้อยสองสามชิ้นนี่ก่อน มันหกถึงแปด
เฮ้ย
มึงจะเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่อยู่เปิดกับมึงแล้วนะเดี๋ยวถ้ามึงเปิดมึงเปิดไปคนเดียวเลยสัตว์โอดอยู่นั่นแหละไอ้หมาเย็ดแม่โปรตุเกส ซี เอ็มตำนานหลุยฟิโก้
บูโด โอ้ไอ้เหี้ยบวกหกก่อนเลยสัตว์ <laughs> เปิดหัวด้วยบวกหกก่อนเลย
นี่ไงมาเขาเรียกว่าเปิดหัว เปิดหัวเปิดหัว เปิดหัวเอ็กเปิดหัว สวยการ์ดไปเอ้ย เอช จี สวยมันต้องได้ไม่ดีเพื่อจะไม่ได้บีเป็นสุดท้ายไม่เอาไม่ใช้ สามใบนี้ไม่ใช้เลย ใบถูกใบถูก โอเค อุ้ย บราซิล ซี เอ็ม อุ้ย ไอ้เหี้ยกากาเฮ้ยไอ้เอกไอ้เอก ไอ้เหี้ยไปไงไรสัตว์ ไปไง ไอ้เหี้ย
แล้ว
ไอ้สัตว์
เอาแล้ว
เจ็ดแม่ มึงแคบเลย
ได้เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยขายเลย
ไอ้เหี้ย นอกได้
เอาเลยใคร
นอกได้ไอ้สัตว์คุ้มแล้ว
ใครใครซื้อกูขายเลย
เย็ดแม่
เดี๋ยวนะขอฝากรูปก่อน
มางงๆเลย
ฝากรูปก่อน
มึงแคปแล้วมึงส่งที่กูดิ
โอเคโอเค
กูเจ็บคอเลยกูว่าจะไม่ตะโกนแล้วนะไอ้เหี้ย
ส่ง
ไอ้เหี้ยกูสั่นนิ่งๆแล้วนะ หกเจ็ดพันไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ ตามตามพีเอสไม่ตอบอ่ะพีเอสอ่านแล้วพีเอสไม่ตอบ
ไอ้ศาสตร์มาไงอ่ะ ไอ้เหี้ย สามล้านล้านไม่ดี
อ่ะต่อ
จะโอดอีกปะไอ้ศาสตร์มึงจะโอดอีกปะหมื่นหนึ่งมึงคุ้มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทิ้งไปเลย
ต่อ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 
มึงต้องเปิดแล้ว
<laughs> ไม่ต้องเปิดละ
พอแล้ว เก็บไปเลย
อ่ะ
เอช จี เอช จี
เอช จี เอา เอช จี ก่อนเหรอ
เออ
อุ้ยเชียได้ปีมันลิกไอ้สัตว์ ทำไมไม่เป็นหลุยฟิโก้วะ
ไอ้เหี้ยบ้าจัดไอ้สัตว์
ไม่เป็นหลุยฟิโก้วะ
เอช จี สเปน ซี บี ลามอส ถ้าลามอสมาเป็นเรื่องเลยนะ
ปุโย โอ้โห
ใครเนี่ยไอ้สัตว์
ลาอู
อะไร อะไร
หมดแล้ว
ร้อยสามนั่นไงการไปละหมื่นนี่ไงเราเจ็บคอว่ะเอ็กใจเย็นเอ็กใจเย็นเพื่อน เอ็กใจเย็นเพื่อนเอ็ก ไอเอ็ก นอกสามร้อยเฮียอะไรนอกสามร้อยนอกถูกจังอะโอ้ยเป็นยี่สิบสาม เอช อาร์ แอลบี
โอ
โอ้โหเฮีย้
โห บวกโอ๊ย
ใครเนี่ย
ทำไมราคาแพงจังวะทำไมไม่บวกแปดวะ
แคปเดวิล่า
กวางขาวอยู่กลางเขา
บวกแปดเท่าไหร่ น่าจะแพง
แปดน่า
ไปกลางเขา
จัดเลยวะ
จะแพง
กวางขาวเดินมา
แปดน่าจะแพงห้าแสนหกแสนล้าน
ดูยังไงอะ
ก็ไปดูดิ
ตัวไหนเมื่อกี้
ข้างตัวสองอะ
นี่
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปดูที่ราคาตลาด
นี่ไง
เออ
ห้าร้อย เก่งกว่าวะ
ไม่แต่มีคนอยากได้มึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไอบอลมันทำทีมอยู่ ไอบอลมันทำกาก้าอยู่ไอ้มันทำเอซีฟูฟูมิลานอยู่
อ่ะรออะไรอ่ะ มาเอาไป มาเอาไปจ้ะ
อย่าพึ่งมันขายนอกได้ มันขายได้เงินจริงเอ้ยมันเหลือร้อยหกอย่างนี้ว่ะเอ็กไอสัตว์
เอาเหรอ
ไอสัตว์เอ็ก
ว้า ว้า
ไอสัตว์เอ็ก
ว้า
ไอสัตว์เอ็กมึงหาอะไรมาปิดหน่อยได้ปะมึงปรับกดไอ alternate enter หน่อยดิ
นะ
alternate enter หน่อยดิให้
อ่ะเต็มจอเลยที
ไม่มึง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 ไอ้นี่กูหน่อยดิเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว stream แบบนี้ให้
มึง เออ
เอาแป๊บแป๊บ อ้าวชิบหายละ เฮีย อ้าว
แล้วมึงไงเอ็กเดี๋ยวมึงเปิดนะ แค่ถึงวะ เอ็กมึงเขียนว่าหลุยฟิโก้ดิเพื่อน
ไม่เอา
มึงเขียนไหมมึงเขียนว่าหลุยฟิโก้ดิมึง search คำว่าหลุยฟิโก้ดิ
เขียนไงอะ
L U I S
L U I S
แล้วก็ spacebar หนึ่งทีโอเค คนรูปคนรูป สวย เอาหน้าเท่ๆเออหน้าไหนก็ได้
เอาปีมันลิกปีมันลิก
เปิดหน้าเต็มนี่หน้าเต็มนี่
เดี๋ยวดิ โอ้โหมันเต็มได้แค่นี้เหรอวะ ทำไงนะเต็ม
จอมึงหัวควยอ่ะเอ็กไอ้สัตว์
อันนี้แหละ
เออเออเออนี่แหละนี่แหละอ่าอ่าแป๊บนึงมึงมึงอย่าปรับเปิดเต็มจอเดี๋ยวนี้มึงเปิดแบบไอ้นี่ไม่เต็มจอดิ อ่าอ่าแบบไอ้นี่ดิเอออย่างเงี้ยแหละแล้วก็ลากลาก ลากขวาอีกไม่ได้ขวาอีก อ่า อ่าพอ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 
แต่ไม่มีนะ
เฮ้ยโหลโหลพี่ตีเปิดได้ตัวอะไรอ่ะพี่
กาก้า บวกแปด ปีมัดริด
โอ้ยเชี่ยนึกว่า แอล เอ็น เฮ้ย
อ้าว
มันมัน
มันขายนอกได้เท่าไหร่บอล
มาดริดนะ มันไม่มีหลุยส์ปิโก้
เออเปิดไปเลยไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ตี
เผื่อเอ็นมา
ไม่เสื้อที่จัง
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
นี่ทำไมเท่จังพี่ชาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เอ็ก เอ้ยค่อยๆนะเอ็กค่อยๆนะเอ็ก
เปิดข้างล่าง
ขอบวกแปดเออขอขอดู
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนปีนี่เหมือนปีใหม่เลยอ่ะ
ปีใหม่ปีใหม่
สตาร์ทดำวะ
สตาร์ทดำเหรอ
สตาร์ทดำนี่เขาว่าเก่งไหมเหรอ
ก็ปีใหม่อ่ะไอ้เหี้ยยี่สาม เอช ดับเบิลยู
พี่ตีเติมไปกี่บาทเนี่ย
หมื่นเดียวหมื่นเดียวไอ้
แล้วไง
ไอ้มันเติมเออขวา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 
ใช่เหรอวะ
อ๋อ อันนี้อดีเอ็กเหรอ
ใช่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 
สวยเอ๊ะทีมอะไรบาซ่าปะ
ใช่
ใช่ อย่าไปหาโดนใครหลอกเลย
อุ้ยมันต้องดูพลังก่อนไม่หรอพลังอยู่ฝั่งไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แหละนั่นแหละนั่นแหละพยาบาล
ว่าเรียกว่าเรียกรันไหมดูเรียกก่อนว่าเรียกรันไหม
ร้อยสิบแปด
ผมไม่รันว่ะ เรียกไม่รันแสดงว่าไม่ถึงล้านล้าน อันนี้ไม่ถึงล้านล้าน บวกเจ็ดแน่เลยเฮีย ถ้าแต่อย่างเงี้ยเหมือนบวกเจ็ดเลยอ่ะ
โอ้ เฮียบวกเจ็ดอย่างล็อกเลยเฮีย
ไม่เป็นไรเพื่อนมึงได้กาก้าแล้วสองสามพัน
อุ้ยแค่บวกแปดร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยบวกแปดร้อยยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
เฮ้ยแต่แต่กาก้าได้เอ็มกาก้าได้เอ็มไหนดูกาก้าเลยดิดูดูกาก้าเลยดิ
เอ็กมึงได้เอ็มมาหมื่นห้านะเว้ย มันสามล้านล้านนะเว้ย
เออกาอย่างน้อยกาก้า ลองกดปล่อยแล้วมีคนรู้จักวะ เก่งนะตัวเนี้ยโคตร
ไม่มี
ไม่มีไม่มีใครดักด้วย
โคตรเก่งเลยตัวเนี้ย เก่งๆแต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่แพงแต่ก่อนเอาตัวเป็นหมื่นเลย
สวยเพื่อน
มันมันเก่งแค่ไหน
แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวได้ขายขายได้อยู่สัก เฮียนอรับพันห้า
เฮียนอแล้วพันห้าพอเลยบอกเฮียนอพอเลย
เอาเลย โคตรเก่งอะบอกเลย
บอกบอกเฮียนอพอก่อน
แม่งวิ่งเป็นม้าเลยอะตัวเนี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เปิดได้เคียนี่เหรอ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เออ มึงก็บวกให้กูบวกโชว์กูได้ไหมล่ะเพื่อน
ก็บวก ไม่บวกแล้ว
อ่าปล่อยเลยไม่บวกก็ปล่อย ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไหนวะตัวนี้บวกแปดเหรอ โอ้
เอาไปเป็นอะไรดีกว่า
เก็บไว้
เป็นอะไรเหอะเป็นอะไรเหอะร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นอะไรเหอะ
คุ้มคุ้มคุ้มละคุ้มละ
บอกเฮียนอบอกเฮียนอพอก่อนเลย
หมื่นเดียว เดี๋ยวคุณซาวี่นี่ไปซื้อมาเหรอเอ็กซ์สามพันป่ะสี่พันป่ะ
ซื้อมา
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ได้มาได้มาเท่าไหร่พันห้า
เขาบอกจันจันไวเปิดได้เมสซี่เหรอวะไอบอล จริงปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เขาโม้กูแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ผมว่าพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่เปิดป่ะ
น่าจะเปิดไอไอไอบอลมึงได้ยังเชฟเชนโก้อะบอกแปดอะที่มึงไปโพสขาหา
ยังยังยังพี่ที่ผมหาสามหมื่นจะหาได้ได้ได้แล้วรอทำรอ
เออ
M อยู่ M มันเจ็ดล้านนะพี่
โอ้โหเฮียเอ็ม
แค่ M แค่ M